เอามาฮอดแล้วก็จี้ก็ฮอปิ้งกินนะ คือทีมงานเฮานี่ กินข้าวกินเพื่อกินมันละ ไปกินอยู่ซื้อกินตามงานนะ
เนาะตุ๊กพี่
นั่นก็ ซื้อลูโดด ลูเดียวเลยจังได้ถือนี่ก็ อืมทะหูมัน กราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้อง เตรียมสิเดินทางขึ้นป่านะเพราะว่าทีมงานไปก่อนหลายมื้อนะ แต่เฮาก็หาสิไปมื้อนี้นะ พอดีมื้อก้นมันแล้วก็กลับมาว่านนี้กลับมาตอนแรกว่านนี้ ตอนนี้เฮาก็สิได้ เดินทางขึ้นป่าพุ่นแหละไปหาทีมงานอยู่พุ่น ทีมงานก็ ท่าอยู่พุ่นนะ ไปผู้เดียวมื้อนี้ เดินทางผู้เดียว เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันกันพี่น้อง เสื้อเต็มเลย เสื้อเต็มถัง น้ำมันตอนนี้ก็อยู่ด้วยลิตรสามพันพี่น้อง สี่สิบเลย เออ สี่สิบพันกีบ ไปเดินทางต่อ เดินทางมาฮอดจุดหมายปลายทางแล้วล่ะพี่น้อง ทีมงานเราน่าจะพักอยู่นี่นะ เอทีมงานเราพักอยู่จุดเก่านะ เราใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณชั่วโมงปลายพอดีนะ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงยังเฮาออกแต่บ้านเก้าโมง เอ หลายขนาด มีหลายทีมงานขนาดเนาะ
เลยกำลังกินข้าว
สบายดีสบายดีสบายดีทุกคน กินยังได้ได้ยังกิน
มากินข้าว
เอาเลยเอาเลย โอ้บ่พลาดได้
หมูมาหมู่บ้านนี่เนาะ
เออ
กำลังว่าพลาดเนี่ยพลาดแล้วเกือบเกือบเกือบมาบ่ทัน
พลาดแต่ เอาเลยเอาเลยเอาเลยบ่เลยแล้ว เออ
เล่นยังมังนาวเนี่ย
โอ้ย เฮากินมาแล้วกินแล้วก็มา
เที่ยวหมดเงา
ตอนเยอะไปเลยเอา มาฮอดแล้วก็ทีมงานบอกว่าสิลงไปพุ่นละลงไปโซนที่ บ่อนจัดงานบุญประจำปีนะบุญด่านเขาเอิ้นบุญด่านนะแต่ว่า เฮาจะไปพักจุดเลิกก็ยังบ่ตักเด้เดี๋ยวติดตามเบิ่งพี่น้อง อันนี้
สบายดี พี่น้องสบายดีเด้อสบายดีสั่ง
ได้ได้ซื้อสอง
พันแอด อ่าชื่อข่อยแม่นเออชื่อซ่องข่อยที่นั่นเนาะแม่นชื่อซ่องบ่าวโนดพะเลาะ
เอา
เด้อคนเนาะ
เดี๋ยวติดตามเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่านี่ก็มาเจอกันครั้งแรกเฮาก็ได้
แม่ครั้งแรกนะครับเขาแอดเนาะ
เอา ได้ ตกลงกันเรียบร้อย แม่นย้ายเนาะ เอา
มาเจอกัน ยาคู่บ่
ได้ได้ ในผ่านในผ่านได้เลยได้ขาขึ้นมานี่
โอ้ได้ <laughs> ได้กันในตัวนึงกับมันกับนกกระเจียวตัวนึงร้านหวานนี่มันนี่ไม่ได้ไปจักโต
<laughs> ว่าเด้อ
ที่กันแนงคักแน่
ระดับนายพรานมาเลย
คือว่า
พันใหญ่อะ
แต่แต่แต่ว่าใกล้นะมันต้องว้าวเลยกันนายพรานไม่ได้แล้วนะ
ในบ้านมาได้เลยเซ็ต
คือว่าคืนนี่น่ะเมื่อเช้านี่มีได้แนวนึงแนวนึงแหละ
เออ
มั่นใจก็แล้วว่าได้แล้วมัน มีแนวได้แล้ว
ไปเห็นกระเหาะก็ยังไม่ได้อยู่ก็งึดแล้วเนาะ
โย่ คือว่า เจอเนี่ยคู่บ่
ไปอัน เมื่อเช้านี่ก็นั่งทากระหอกอยู่บ่ขาวจักเถื่อ
อ่ะ
แบนนกน้อยนั่นแหละ
เรียบร้อยใช่
ได้สี่ห้าโต
<laughs>
มา
เดี๋ยวเฮาจีบางที่เฮาก็สิอยู่ต่อนะอยู่ คำๆจังลงไป ลงไปหาทีมงานเพราะว่าเฮาสิไปหากินก่อน บางทีมันได้ ในอยู่ในกินเด้ อ่ะวันนี้เฮาก็สิไป ไปเชียร์กงให้ก่อนนะเดี๋ยวค่ำๆพอแล้วเฮาจึงกลับลงไปหาทีมงานนะทีมงานลงไปท่าก่อนนะไปบ่อนที่ มีงานพอแล้วมีงานบุญประจำปีพอแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาตามไปน้ำลัง อ่ะเฮา มาเฮานี่ก็สิจอดรถปะไว้นี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปเบิ่งต้นไม้อยู่นี่มันมีอยู่ สามสี่ ต้น อยู่จุดเดียวกันเลยเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนะอย่าว่ามีก็เหาะไก่ป่าเฮานะ เดี๋ยวเฮาสิเลาะห้องนี่ขึ้นไปเลย ขึ้นมานี่ก็พอไก่นะ นี่ตัวนี้ก็ยังขันอยู่เดี๋ยวเฮาไปต่อเบิ่งพี่น้องเพราะว่าถึงนี่ก็มีกกให้นะ ไก่ชะพิลึกเดี๋ยวเรากินไม้นะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย อ้ายปืนน้ำกับพี่ท่านมันเฮามานะเฮาต่อเสียง ไก่ป่านะ โอ้เสียดายนะ มันบินลงไปปุ๊บเดี๋ยวเราจะลงไปลัดอยู่พุ่น เดี๋ยวเราจะนั่งดักเบิ่งกกไม้กกนี้จากประมาณชั่วโมงชั่วโมงปลายนะ เดี๋ยวค่อยย้ายไปกกนั้นนะ เพราะว่าไก่สะหลายพี่น้อง อย่ามันมีไก่ขวาอยู่นำแถวนี้ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ต้นไม้ใช่นะ มา ยิงนกเป่านะแต่ว่าเขาท่าอยู่หลุมมัน ลมแห้งพี่น้องถ้าว่าลมแห้งมันไม่ยี่ห้องยินไกลมากอะ ก็เลยมีเยอะเสียเวลานะ ก็เลยขึ้นมา ท่ายิงนกเป่าอยู่ต้นไม้นะ เมื่อกี้นี้เห็นนกเป่าเข้ามานะแต่ว่ามันล่มมันแนมมันมีเห็นมันมีตีง คำมันตีงเห็น อ๋อตัวพี่น้องมีฮอตก็เหาะมอนะก็เหาะใหญ่พี่น้องซ้ำเห็ดนี่ผู้ แต่มันยังอยู่ไกลอยู่ เดี๋ยวมันมางานนี้ก่อนนะ อ๋อใหญ่เราไม่เคยเห็นจังเลยนะ นี่ก็เหาะมอเฉยก็เหาะดำๆนะ อืมมันกำลังกินอยู่แต่ว่ามันอยู่ไกลกับเฮานะ มันเธอมันไต่มางานนี้ก่อน ตอนนี้เฮาเป็นกกไม้หึนนะเพราะว่ามันอยู่คือกระเหาะ มันอยู่ถึงหัวนี่เลยกระเหาะมอนะ เดี๋ยวเราจะยิงพักมือก่อน เฮามาสองโตเลยพี่น้องก็หอมอนะ สองโตเลยมันแบบลงมาแล้วพี่น้องฮอดไปได้ยิงมันซ้ำนะ เฮาจะยิงแบบคักๆนะกาดเสือคัก คันยกยิงเลยก็ได้ยิงอยู่มัน แบบมันมันล่มแห้งนะเฮาก็จะกาดยิงคักๆนะ มันลอยไปมันลอยมาออกไปพร้อม โคตรเสียดายเลยคูนึงมันมานะเฮาก็เคย หากก็เคยเห็นโตเป็นๆนะก็เหาะ ก็เหาะหม้อนะก็เหาะดำๆนะท้องสีขาวๆนะ มันมาคูนึง ไปเดี๋ยวเฮาสิเลาะลงไปซื้อต้นไห้ต้นนั้นเพราะว่าต้นนั้นจะมีไก่ขวาเฮา เดี๋ยวนี้ก็จะมีไก่ป่าเฮากินเดี๋ยวนี้นะ โอ้ไก่ป่ามันอยู่คือๆเฮานี่ว่า เดี๋ยวนั้นมันน่าจะเฮามากูง่ายนะ เดี๋ยวนั่งท่าสักพัก มันคันเก๊กๆอยู่ เรามาเรามาแล้วพี่น้อง มันเริ่มยับเข้ามาเลยๆนะแต่ว่ามัน มันระวังตัวนะเพราะว่ามัน ตอนเข้ามาตะบิดเขาเจอมันเขากินมาหัน ขันอยู่ที่อยู่ใกล้ๆนี่เลย เดี๋ยวเลาะลงไปพุ่นนะ ถ้าไก่เฮาก็มีเฮาสังไก่กัน เดี๋ยวเขาจะเลาะไปซื้อกกให้ต้นนั้น มาหอดกกไงกกนี้มีเห็นไก่ขวาเฮานะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นยิงกับเหาะนะ ขึ้นยิงกับเหาะแล้วก็กลับนะเพราะว่าเฮามีกลับคำ ยิงกับเหาะสักหน่อยแล้วก็กลับนะ เดี๋ยวเลาะมือนะมันนี่ เริ่มค่ำแล้วละสี่โมงครึ่งนะ ยิงกระเหาะ ได้กระเหาะตัวเดียว ถือ ยิงสามบาทนะถือแต่บ่ตก ตัวนึงก็ค้าง เลนเฮาโกนนะตัวนึง ป่ะเดี๋ยวค้ำนะ เดี๋ยวเฮายังสิเลาะลงไปพุ่นละหาทีมงานนะพุ่นละ ไปเก็บกระเหาะ แต่กระเหาะตัวเดียวคอเรา ดาดหูมัน นั่นก็ ซื้อลูกโดดลูกเดียวเลยจังได้ถือนี่ก็ อืมทะหูมัน ไปกลับมาดิ ถือว่าเฮาพอ ก็เหาะมอมื้อนี้ก็ พลาดนะเกือบเกือบได้ยิงแต่บ่ได้ยิงนะ เสียดายอยู่ ไก่ขวาจักมันละไปทางเลยแต่ รู้สึกว่าลมแห้งกว่ารอบก่อนนะ เรียบไปจุดเลยก็มีแต่งาไม้หัก คือลมแห้งขนาดวานเมื่อวานนี่แห้งไปลึกอยู่นี่ แต่เมื่อนี้ยังธรรมดาอยู่ลม เริ่มค่ำละ อากาศเย็นลมก็แห้งมาเลย มาฮอดทีมงานเฮาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ทีมงานเฮายังไปเที่ยวนะเหลือแต่ รุ่นน้องบ่ใกล้เพิ่นเฝ้าบ่อนนะ เดี๋ยวเฮาก็จะน้อยจังสิไปเลาะเบิ่งโซนงานนะ
ออกกะลีลาน้ำคลิปอันนี้ เป็นแต่ไก่
เอามาฮอดแล้วก็จี้ก็ฮอดปิ้งกินนะ คือทีมงานเฮานี่
อุ้ยน้ำ
กินข้าวกินเพื่อกินมันนะ ไปกินอยู่ซื้อกินตามงานนะ
เนาะตุกพี่
จี้ก็เหาะปิ้งก็เหาะนี่กินแล้วก็ไป
ปะไปนะแยกแยกไปแยกปะ
กินน้ำกันได้
เจอก็เหาะหมอโอ้บ่ได้ยิง ก็เหาะ
ใหญ่วะ
โอ้ตำเทงก็เหาะหมอ
หนาวปีนี้
ยิงก็เหาะสามบาทตัวนึงบ่ตก
เออไปนี่เย็บของอันนั้นไอ้หนุ่มบุญเนาะ
เดี๋ยวปิ้งก็เหาะกินแล้วก็จังไปเลาะเบิ่งงาน
เบิ่งบ่บิ เบิ่งอันเบ้าอยู่เห็นแล้ว
ลมเงียบใครได้ลมมีมี ทีมงานไปเบิดแล้วเขาก็ปิ้งกินผู้เดียว พากันไปเบิดล่ะ มีผู้อยู่คน โอ้ยไฟเตะขนาด ลาบลาบเลย
มันหมดแล้วก็ดังใส่ได้เอาหาพื้นมา มามาอ่าแบ็กอัพมามา
อ่าตำแจ่วเฮ็ดอยู่ให้กิน
เออมากองไว้กองไว้เผาหมดคืนนี่นะ
กับคำ
เขาตั้งให้ก่อนเนาะ
แจ่วก็ตำแล้วถ้าแต่ปิ้งก็ห้องครับเดี๋ยวทีมงานไปซื้อกินมาตื้มนะ อ่ะกินข้าวอีกกินข้าวกะอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะจากนั้นจังไปหาเลาะเบิ่งงานจังเล็กจังน้อยแล้วก็กลับมาพักผ่อนพี่น้องเอ้ย ได้ยังมาฟ้า
หืมอันเด้อนะ
เรื่องนู้นมาข้าม
อ่า
อ้าว ฟ้าฉะนั้น
โอ้ย
ฉะนั้นบัดตี
ฮักโกเมื่อย
ได้
สบายดี ได้ยัง
<laughs> ได้แล้ว
<laughs> ได้ในมะขามนี่นะ
อืม
เออว่าแล้ว อยู่เทิงนะคอยเห็นอันบนเห็นขี่เลย
เห็นขี้ไปเลยคอยเจอกับเหาะมอสองโตเลยมันนี่
ดีอีกแล้ว
อืม
เหาะมอกับเหาะใหญ่ๆเด้
อืมไม่เลย
ว้าว
อ่ะนี่เลย
เอาเลย
กกมาให้ตัวคอยเว้าคนนี้
อื
มืออื่นว่าจะกลับขึ้นไปอยู่
ม
อืม
บ่ได้ยิง
เฮ้ยจะยิ่งคักๆเยอะแพทย์เชื่อคักเลย มันกัดกินเฉยแล้ว
มันอยู่ไกลบ่
มันมันเยอะไก่แล้วคอยคอยเลยขึ้นไปก็คือมัน
อืมบนจะไปกับในพานลอยเหรอวะ
มัน
ออกบ่ อยู่ตรงนี้ ดีเขาบ่บอกอยู่หันเด้เบาไกลอยู่นี่เด้
ไม่ต้องมาก็หอม
ตัดนอก เออให้กรุณามาติดต่อทางอ่าผ่านใจครูบาอาจารย์เฮาเด้อติดตามไว้ให้แล้วเนาะ
แกรอคิวซื้อไปเลย
เอาขออนุญาตอ่านข่าวพระเจ้าครูอาจารย์มาเลย
อ่า แจกฟรีวะนี่
นางนาลีอินทรีเชียงใหม่เนาะ พ่อนางคำพรอินทรีเชียงใหม่
ไอ้ได แจกฟรีวะ
โอ้ยต่อแถวงามอหลี
เออแจกฟรีเนาะไม่น่าละรอคิวจะมาซื้ออย่างใด
เออประกาศแล้วนาลีอินทรีเชียงใหม่พร้อมด้วยนางคำพรอินทรีเชียงใหม่เนาะ
เอา
ได้มาถวายต้นกระเพกสองต้นพร้อมด้วยหมากไม้เก้ายางถวายให้ห้อยพระบาทดอนมอน
เออ
หนึ่งต้น
แจกมาเที่ยวงาน
ท่านนายให้อาจารย์บุญมีอินทรีเชียงใหม่หนึ่งต้นขออนุโมทนาบุญนำเด้อ เออ บ้านกระเทินไม่ออกนั้น
เออกินแล้วก็รู้จักเก็บ
ทำเป็นเล็กไว้กว่า
เอาทางนี้ก็มีรอคิวอีกจักรอคิวอย่างเนาะ โอ้
มีปัญหาผู้ชายคนนี้นี่
ว้าว
มีปัญหาตลอดเนาะ เซลโคศก อาเซล
ว่ารอคิวรอคิวยังนี่
รอคิวรอคิวถาวเงิน
โอ้โห หาเอาเงินมาใช่
รอคิวถาวกับเปียกแซ่บ
เออหาเอามาเปลี่ยนแซ่บ เออเป็นยัง
ใจเย็นๆเนาะมาแล้วโอเคแผนกครับ
ตอนนี้ก็มาเจอทีมงานของบดอน สบายดีสบายดี
สบายดี
มาเนี่ยนี่อากาศในนี้มันเนี้ยแต่ไฟไม่ได้เลยเนี่ยนี่นะ
คนหน่อยเราต่ำ
มาจะคน
น้อย น้อยคนเท่าอีกคน
เต็มรถ ทีมงานเขาบดอนเพิ่น หลายคนเอาไหมเอากินแล้วกินแล้วก็มานี่ ผู้ฟ้าซี่เพิ่งนะ
ว้าว
มันชีนอนมีรับมีไหม <laughs> นอนอยู่แถว
ไปไปไป
โอ้ เอาก้น มีกินว่าเขานะ มีเยอะ ที่ได้แต่
กินอิ่มละ
อิ่มละ เชื่อใช่หัวหน้าดอนไปได้นอนละ
น่ะโดน
เอาลงรถละโอ้ เอาทางนี้ก็เก็บกี่เขาเล่ง พากันพิงไฟ หนาว อากาศเย็น กลับนะมันนี่ลมขนาดลมแห้ง มาฮอตเลยละ ทีมงานเขาน่าจะนอน มาไปเลาะ เอาฮะเลย บนนอนครับครับนอนนี้นะ เอออุ่นแล้วมอง แล้วยังมีนอนอยู่ ดบกาแฟจ้ะ
เออดบนะ
ดบก่อน ฮ้อนอยู่วันนี้นะ
กระตุ่มมึงได้ ใจ
เอาอีกก่อน กลับมาฮอดที่พักแล้วพี่น้องเลยเดี๋ยวเราจะได้พักผ่อนนะ เดี๋ยวพบพอกันใหม่ในมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนบ๊ายบายพี่น้อง